ไอ้ ไอ้กินอะไร ไอ้กินมะละกอ เอื้อน เออ ยัดเข้าไปทั้งลูกอะนะ ยัดเข้าไป กินเลอะเทอะอีกต่างหาก ก้อย เอา เอ้ย กิน ไอ้ หมด ทำไมยัดเข้าไปอย่างนั้นอะ อ้วนเลย เต็มปากเลย เต็มปากเลย ไอ้ ไอ้ เอาของเล่นอีกอะ อีไผ่วันนี้มันหล่นมาเนี่ย ไอ้ เต็มปากอยู่เลยเหรอ ไอ้ โอ้โห ดูท่านั่งคุณนาย ไอ้ ทำไมนั่งงั้นนะฮะ ดื้อแท้ เฮ้ย เฮ้ย เอาอะไร อะไรอะอ้วนตะกี้เนี่ย หมดยัง ยังไม่หมดปากเลย อย่า ถ่ายคลิปอยู่ อีอ้วน อีอ้วน ดูหน้า โอ้ย แสงเยอะเกิน ไอ้ ไอ้ เฮ้ย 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 อ้วน ทำไมนิ่งงั้น ไอ้
เดี๋ยวกะละมังมา
ดูแค่